ผ่าดวงวิกฤตพรรคพลังประชารัฐขาดจุดมั่นคงของที่ทำการพรรค ซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำผ่าดวงวิกฤตพรรคพลังประชารัฐขาดจุดมั่นคงของที่ทำการพรรคสู้ใครก็ไม่ชนะเมื่อไร้กองบัญชาการที่มั่นคงเสริมอำนาจพรรคให้แข็งแกร่งในการบัญชาการให้มีอำนาจจากจุดเดิมที่ย้ายออกมากลายเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนไร้ที่บริหารงานที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นมีพรรคต้องมีกองบัญชาการสำนักงานพรรคพรรคพลังประชารัฐให้มั่นคงก่อนที่จะสร้างฐานพรรคทางการเมืองที่เดินได้อย่างมั่นคง ซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยผู้เชี่ยวชาญระบบสุริยะจักรวาลฮวงจุ้ยผ่าดวงวิกฤตคลื่นโหมถล่มพรรคพลังประชารัฐอาจไม่มีจุดยืนในการเมืองเมืองไทยหากไม่มีอำนาจของเงินและไร้อำนาจของผู้บริหารก็เหมือนกับแพที่ลอยอยู่กลางน้ำที่ไร้จุดหมายเพราะไร้กองบัญชาการที่ทำการพรรคที่มั่นคงที่พร้อมที่จะต่อสู้การเมืองในยุคปัจจุบันที่ไม่มีความมั่นคงคงมีแต่อำนาจของผู้นำพรรคหากต้องการเสริมบารมีของพรรคต้องมีที่ทำการที่มั่นคงวางจุดตำแหน่งนั่งของผู้บัญชาการพรรคตลอดจนคณะกรรมการในการบริหารพรรคเพื่อให้มีอำนาจในการบริหารงานควบคุมให้สมาชิกพรรคอยู่ในอำนาจและมีกำลังในการต่อสู้พรรคอื่นๆจากที่ผ่านมากองบัญชาการของพรรคตั้งอยู่ที่อาคารปานศรีและอาคารรัชดาวันและปัจจุบันย้ายมาที่อาคารรัฐสภาซึ่งถือว่าเมื่อเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่จะทำหน้าที่บริหารสมาชิกทำหน้าที่บริหารการเมืองหากตัวกองบัญชาการไม่มั่นคงเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนการทำงานและบริหารพรรคก็จะมีแต่เรื่องของความแตกแยกเข้ามาเกี่ยวข้องความมั่นคงในการบริหารงานจึงหายไปก่อให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตำแหน่งผู้บริหารพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคจะต้องมีจุดทำงานของพรรคที่มั่นคงที่สุดอย่างน้อยที่สุดทำให้เกิดความยำเกรงให้อำนาจบารมีแก่ผู้นำและสร้างฐานความมั่นคงให้เกิดขึ้นแก่พรรคที่จะก้าวเดินต่อไปในอนาคต ซินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมว่า การวางตำแหน่งในอาคาร ทิศทางนั่งของผู้บริหาร และจุดทิศทางของอาคาร ต้องไม่สร้างความแตกแยกให้กับผู้บริหาร ต้องให้อำนาจแก่หัวหน้าพรรคและพรรคการเมือง หากต้องการความมั่นคงในการบริหารงาน ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน ห้างร้าน บ้านที่อยู่อาศัย มีความสำคัญด้วยกันทุกสถานที่ ที่จะต้องให้อำนาจในการทำงาน สร้างความมั่นคง ไม่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น
ติดตามข่าวจาก BANGKOK HOT News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ